สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ชี
อ่าครับตรงนั้นรอรับรอรับตรงนั้นเลยครับ
ชีวก
ถือเลยฮะเราตรงกลางเลยฮะ
อาจารย์เลนะครับหมอดูเทวดานะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่คือป้าย บอก
ได้ถือได้ตลอดมีกี่คนถือได้หมดครับ
ว่าที่สำนักทำอะไรนะครับ นี่เราครับผมอยู่ที่สำนักตอนนี้ก็จะมีพิธีกรรมสำคัญนะครับ
เข้าแถวสองฝั่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะไป
รถรถนี่ออกได้ไหมเนี่ย
ดูพิธีกรรมนะครับ
รถเอาเข็นเข้าไปข้างในกัน
นี่นะครับ
ไว้ข้างในเข็นเข้าไปข้างในหน่อย ข้างในเข็นเข้าไปข้างในหน่อย
อันนี้ น่าจะมีพิธีกรรมพิเศษนะครับ
เข็นเข้าไปข้างในหน่อย เข็นเข้าไปนู่นน่ะนู่น
ผมก็ นะครับ เราก็จะเห็นจอมขมังเวทมาร่วมงานนะครับ
หลังเนี่ยไว้หลัง
อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
เข้าแถวเป็นแถวเลยครับสองฝั่งยืนชิดๆกันเลยอันนี้เอาหลบ
นี่นะครับ ลูกศิษย์รอรับอาจารย์เลอยู่นะครับ
ครับยืนเป็นแถวเลยฮะเดินยืนเดินเถิบเข้ามา เถิบเข้ามาฮะ
คืองานลักษณะนี้นะครับไม่ได้มีการจัดเตรียมอะไรเหมือนเป็นพิธีกรรมนะครับ
ยืนยืนอย่าเว้นระยะนะฮะไม่ต้องเว้นระยะเลยฮะยืนชิดก็ ยืนชิดก็อีกครับ
เดี๋ยวเราจะดู
เถิบอีก เข้าเข้าไปในยืนยืนแถวเลยมันแถวข้างในมันห่างแถวข้างในห่าง แถวข้างในห่างนะครับ มีปู่ชีวกในร่างของอาจารย์เล นะครับและ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานนะครับพนมมือ นะครับทุกคนเลยนะครับพนมมือทุกคนเลยนะครับ พนมมือครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นะครับปู่ชีวกในร่างของอาจารย์เลได้ลงมาแล้วพร้อมกระดองสังครับเชิญครับ ครับตอนนี้ปู่ชีวกในร่างของอาจารย์เลนะครับได้ถึงประรำพิธีแล้วนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นการจุดเทียนชัยนะครับ ครับปู่ชีวกในร่างของอาจารย์เล นะครับ ครับ ทำการจุดเทียนชัย พนมมือตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีนี้จงบังเกิด ปู่ชีวกในร่างของอาจารย์เล ปกป้องคุ้มครองศิษยานุศิษย์ นำเลิกเบิกชัย รับทรัพย์รับบารมี ไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวยทุกคน เจ้าที่ประทัดจุดประทัดด้วยครับประทัด ครับขอกราบเรียนเชิญพระคุณเจ้านะครับ พระอาจารย์ติ๊กนะครับจุดเทียน เลิศครับ อาจารย์ได้จุดเทียนชัยเสร็จแล้วใครจะมาถ่ายรูปอาจารย์ก็เชิญนะครับมาถ่ายรูปได้นะครับ ใครจะขอถ่ายรูปอาจารย์ถ่ายได้เลยครับช่วงนี้ยังถ่ายได้นะครับ และขอเรียนเชิญครูใหญ่นะครับ จุดเทียนเทวดาด้านขวามือ ครับกราบเรียนเชิญครูใหญ่ และเรียนเชิญจากเทียนจากทางหน้า และต่อไปนะครับ เป็นเทียนมงคลนะครับขอกราบเรียนเชิญอาจารย์แอร์นะครับ ครับแล้วก็อาจารย์เอแยนะครับเทียนมงคล กราบเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปนะครับเทียนบารมีอาจารย์ต้นตีสูงครับ ครับ และท่านต่อไปนะครับเทียนเปิดทรัพย์นะครับคุณวิรินันนะครับ คุณวิรินันและคุณสอนดา เพชรสุด เพชรสุดสงวนนะครับจุดเทียนเปิดทรัพย์ครับ อ่าเรียกเลยเรียกดูคุณ เนี่ย คุณสุ อ่าใช่ไหมครับเชิญครับเชิญครับ จุดเทียนนะครับ จุดเทียนเปิดทรัพย์ครับมีชื่ออยู่ แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ เป็นเทียนมหาลาภนะครับเรียนเชิญคุณคันธนานะครับ เทียนมหาลาภ ครับเจหลิงครับแซ่หวาง เรีย เชิญครับ
ก็ดอกไม้สี่ร้อยพวง
เชิญครับ
จะมาช่วยเราไหวเหรอ
ต่อไปได้เป็นเทียนสีประจำวันนะครับ คุณมานพนะครับ รายชื่อต่อไปนี้นะครับให้มายืน ด้านหน้าเลยนะครับ คุณมานพ คุณนายสาอาจารย์เสริม นะครับ คุณนายอ้อมนะครับอาจารย์นัท นะครับ อาจารย์ ได้ได้ได้ ครับ คุณมานพครับอยู่ไหน คุณมานพมาไหมครับ คุณมานพ คุณนายสาอยู่ไหนครับอ้าวเชิญครับเชิญ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูมีชื่ออยู่มีชื่ออยู่เดี๋ยวนะ เดิน มี สีน้ำเงินครับ คุณนายอ้อมครับคุณนายอ้อมอาจารย์นัทนะครับอาจารย์นัท คุณวิโรจน์นะครับคุณจิรโรจน์ คุณจิรโรจน์ครับ คุณจิรโรจน์ อ้อมนะ
อุ้ยรอพี่นาฏก่อนได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงมีหลายมีหลายต้น
อาจารย์มาจุดอาจารย์มาด้วยอาจารย์ อาจารย์มาจุดด้วย นะครับน้องอ้อมสีสีเขียว
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
อาจารย์ เดี๋ยวโลกครับ คุณจิรโรจน์ สีดำตกทาง
เอาอะไรเอาอะไรมาตัดได้ไหมเออ
มาเดี๋ยวเชิญที่หน้านะครับขอบคุณคุณตานะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับจุดเทียน บายสีหลักนะครับด้านซ้าย บายสีหลักด้านซ้ายนี่ บายสีหลักด้านซ้าย แล้วก็บายสีหลักนะครับด้านขวานะคุณหญิงนะและครอบครัว คุณหญิงอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆมาเลยครอบครัวอยู่ไหนมาจุดนี้ เรียกมา บายสีตอนะครับซ้ายแม่อุทัยกับพ่อเอ๋ครับ บายสีตอ แล้วก็ อ่าซ้ายซ้าย เดี๋ยวเราให้ ให้พี่พี่นั่น อ่าโอเคติดแล้ว ของใครแม่ของใคร ของใครนี่ของนี้ แล้วขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณสุเทพน้อยศรีนะครับหรือพี่ตู่พร้อมครอบครัวจุดเทียนใบสีต่อด้านขวาครับ
ไอ้นี่วิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิดีโอนะ อาสาทุกคนนี้ ได้มางานไหว้ครูของท่านอาจารย์เลคนเทวดา ในฐานะที่พ่อครูเป็นนายก และ ได้ท่าน สุธาสุธานนท์ใช่ไหมประธานองค์มนตรีมาเป็นที่ปรึกษาและตอนนี้ก็มีคนใหญ่มาเป็นที่ปรึกษาแล้วคราวนี้ก็เป็นที่ปรึกษานะ นี่นี่ก็ที่ปรึกษานะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มาร่วมงานมหามงคลงานไหว้ครูของอาจารย์เลคนเทวดา ถือว่าเป็นวันมหาบริอันยิ่งใหญ่วันนี้นะขอให้อาจารย์เล มั่งมีสุขร่มเย็นสุข ให้มีเงินทอง ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะตอนนี้ก็รวยแล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอาสาธุตอนนี้ทุกรู้ไหมคนที่ว่าดังที่สุดในประเทศไทยก็มีอาจารย์แอร์นี่อาจารย์นี่ ต้นตีสูตรนี่อาจารย์วันพวกนี้ดังที่สุดตอนนี้ พ่อปู่ก็ดีใจกับคณะพวกนี้ด้วยที่ดัง นะเดี๋ยวพ่อปู่ก็อายุมากแล้วแปดสิบแล้วดังไม่ไหวแล้วมีแต่หดลงหดลงนะอาสาธุสาธุจ้ะ ได้ได้
เอาใครอยากถ่ายรูปเข้ามา
ครับยืนพนมมือนะครับ ก็ ผมถือว่าผมจุดแล้วเดี๋ยวให้ ตั้งใจนะครับเพราะว่า เรา